สวัสดีครับ ผมนายภูรีนัฐ ปลัดศรีช่วย แผนกอิเล็กทรอนิกส์วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นครับ วันนี้ครับจะมาต่อวงจร เข้ารหัสถอดรหัส ไอ ซี นะครับ นี่นะครับเป็นวงจรของเรานะครับ โดยมี ไอ ซี อยู่สองเบอร์นะครับ เบอร์แรกครับ เอส เอ็น เจ็ดสี่เก้าศูนย์ ครับ ตัวที่สองนะครับ เป็น เอส เอ็น เจ็ดสี่หนึ่งสามแปด นะครับ ต่อไปเป็นอุปกรณ์นะครับ มีสายจัมป์นะครับ แล้วก็ แผงโซลาร์บอร์ดพร้อม ไอ ซี สองเบอร์นะครับ แล้วก็ชุดทดลอง ครับ ต่อไปเป็นการต่อวงจรนะครับ เราจะเริ่มที่วงจรแรกครับ โดย ไอ ซี เบอร์ เจ็ดสี่เก้าศูนย์ เป็นตัวแรกนะครับ นะครับ ขาที่หนึ่งเชื่อมกับขาที่สิบสองนะครับ ต่อตามวงจรนะครับไปเรื่อยๆ ขาที่สองครับ ขาที่สองอยู่ตรงนี้นะครับ เชื่อม ขาที่สองจะเป็นจุดเชื่อมของขาสาม ขาหก ขาเจ็ด ก็ขาสิบนะครับ ขาที่สองเข้าที่ขาที่สามของตัวมันเองนะครับ ไปครับ เชื่อมขาที่สามกับขาที่หกครับ แล้วก็ เชื่อมขาที่หก ของตัวมันเองไปขาที่เจ็ดครับ ตามวงจรนะครับ ต่อไปครับ ต่อจากขาที่เจ็ด ไปยังขาที่สิบของ ไอ ซี เบอร์เดียวกันนี้นะครับ นี้ เราต่อที่ ไอ ซี ขาที่เจ็ดอีกทีครับ จะไปลงที่กาวนะครับ ต่อไปขาที่ห้าที่เราเว้นไว้นะครับ ขาที่ห้าจะเป็นไฟบวกตรงนี้นะครับ ขาที่ห้าของ ไอ ซี เบอร์ เจ็ดสี่เก้าศูนย์ นะครับ เข้าที่ไฟบวกนะครับ ต่อไปครับเป็นการต่อเข้าหลอด ผมจะเขียนเป็น คิว ซี คิว บี คิว เอ นะครับ ส่วน คิว ดี ตรงนี้เราจะไม่ได้ต่อนะครับ คิว ซี อยู่ขาที่แปดของ ไอ ซี เบอร์ เจ็ดสี่เก้าศูนย์ นะครับ คิว ซี จะมาเข้าที่หลอดที่หนึ่งนะครับ ต่อไปครับ คิว บี ครับ อยู่ขาที่เก้าครับ นี่ขาที่เจ็ดที่แปด นี่ขาที่เก้า เข้าที่หมายเลขสอง นะครับ คิว บี ครับ ต่อไปครับ คิว เอ อยู่ขาที่สิบสองครับ เข้าหลอดที่สามนะครับ นี่ครับ ต่อไปครับ ขาที่สิบสี่จะเป็นสวิตช์นะครับ นี่นะครับตัวสวิตช์ของเรา ต่อเข้าที่ขาที่สิบสี่ของ ไอ ซี เบอร์เจ็ดสี่เก้าศูนย์นะครับ ต่อไปนะครับเป็นการทดสอบวงจรครับ นี่นะครับ ไอ ซี เบอร์แรกที่เราต่อเสร็จ เราจะทำการทดสอบก่อนนะครับ ว่ามันถูกต้องไหม ตามตารางความจริงตรงนี้นะครับ สามช่องนี้นะครับ คิว ซี คิว บี คิว เอ ครับ แล้วก็นี่ครับหน้าตาวงจรของเรา นะครับ ผมจะขออธิบายก่อนนะครับ สองช่องนี้นะครับ เวลาเราใช้ทดสอบ มันจะเบิ้ลสองทีนะครับ สองช่องนี้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่ามันทำไม จะหาทางแก้ไขอยู่นะครับ ครับ ต่อไปการทดสอบนะครับ ที่นี่คือตอนที่เรายังไม่ได้สับสวิตช์นะครับ ไฟจะไม่ติดตามตารางความเป็นจริงนะครับ ต่อไปครับ ผมจะสับสวิตช์หนึ่งทีนะครับ นี่นะครับ ไฟจะติดหนึ่งหลอดตามตารางความเป็นจริงนะครับ นี่ครับ ผมลืมอธิบายไปนะครับว่า คิว เอ ของผมนั้นคือสาม คิว บี คือสอง คิว ซี คือหนึ่งนะครับ ไปครับ นี่ครับ สับอีกทีจะดับนะครับ เพราะว่ามันมีเบิ้ลสองทีนะครับ ช่องแรกกับช่องที่สองครับ นี่ครับ เบิ้ลอีกทีต่อไปครับ เป็นช่องที่สาม คิว บี จะติดนะครับ ส่วนอีกสองหลอดนี้จะไม่ติดนะครับ นี่ครับ ตามวงจรและก็ตารางของเรา ต่อไปครับ ช่องที่สี่ครับ คิว เอ และ คิว บี จะติดนะครับ นี่ครับ อย่างนี้ครับ ต่อไปครับ ช่องที่ห้านะครับ ของหลอดนี้จะดับส่วนหลอดที่หนึ่งจะติดนะครับ นี่นะครับ ต่อไปครับช่องที่หกครับ หลอดที่หนึ่งและหลอดที่สามจะติดนะครับ นี่นะครับ ต่อไปครับช่องที่เจ็ดครับ หลอดที่หนึ่งและหลอดที่สองจะติดนะครับ ต่อไปครับช่องที่แปดนะครับ ทุกหลอดจะติดเหมือนกันหมดนะครับ นี่ครับ ถ้าขึ้นตามตารางนี้แสดงว่าเรานั้นต่อวงจรนั้นถูกต้องแล้วนะครับ ต่อไปครับจะเป็นการต่อ ไอ ซี ตัวที่สองเข้ากับวงจรที่หนึ่งนี้นะครับ เริ่มเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ นี่นะครับ ตรงที่เราต่อหลอดช่องที่สามนะครับ เชื่อมมาหา ไอ ซี เบอร์ เจ็ดสี่หนึ่งสามแปด ขาที่หนึ่งนะครับ สองครับ ทำวงจรขาที่สองของ ไอ ซี ตัวนี้นะครับ จะมาเชื่อมตรงกับ ขาที่เก้าที่ต่อมาจาก ไอ ซี ตัวแรกนะครับ นั่นก็คือ คิว บี ครับ คิว บี จะมาเข้าขาที่สองนะครับ ส่วน คิว ซี นะครับ ตรงนี้นะครับ จะมาเชื่อม ขาที่ออกจากขาที่แปดนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ คิว ซี มาเข้าขาที่สามนะครับ ต่อไปครับ ขาที่สี่ จากวงจร จะเชื่อมกับขาที่ห้าของ ไอ ซี ตัวเดียวกันนะครับ แล้วก็ เชื่อมไปขาที่แปดนะครับ นะครับ ถ้าเชื่อมกันถึงสามขาแล้ว สามขานี้จะต่อลงกาวนะครับ นี่ครับ ต่อไปครับ ขาที่หกนะครับ ขาที่หกตรงวงจรตรงนี้ จะเข้าไฟห้าโวลต์ครับ ต่อไปครับ ขาที่เจ็ดนะครับ ขาที่เจ็ดคือ วาย เจ็ด จะต่อเข้าหลอดไฟ ตรงนี้นะครับ เราจะเริ่มต่อกันเลยนะครับ ขาที่เจ็ดอยู่ตรงนี้ครับ ของ ไอ ซี เบอร์ เจ็ดสี่หนึ่งสามแปดนะครับ
อะไร
เข้าหลอดที่หนึ่งของ นี้นะครับ นี่ของแถวนี้นะครับ เสียบเข้าตรงนี้ ต่อไปครับ วาย หก กับขา ไอ ซี ขาที่เก้านะครับ มาเข้า หลอดหมายเลขสองนะครับ ต่อไปครับ ขาที่สิบของ ไอ ซี นะครับ มาเข้าหลอดที่ สาม ซึ่งเป็นหมายเลขสี่นะครับ ต่อไปครับ วาย สี่ เชื่อมขาที่สิบเอ็ดครับ ต่อตรงกับหมายเลขแปดนะครับ ต่อไปครับ วาย สาม ขาที่สิบสอง เข้าหลอดหมายเลขหนึ่งของช่องที่สองนะครับ ไว้ครับ ต่อไปครับเป็น วาย สอง นะครับ เชื่อมขาที่สิบสามของ ไอ ซี นะครับ มาเข้าหลอดที่สองซึ่งเป็นหมายเลขสองตรงนี้นะครับ ต่อไปครับ เป็น วาย หนึ่ง นะครับ เข้าขาที่สิบสี่ของ ไอ ซี นะครับ มาเข้าหลอดที่สามหมายเลขสี่ครับ ไปครับ วาย ศูนย์ เข้าขาที่สิบห้าของ ไอ ซี มาที่ไฟหมายเลขแปดนะครับ ตรงนี้ครับ ต่อไปเป็นขาสุดท้ายนะครับ ขาที่สิบหกครับ เข้าที่ไฟบวกนะครับ ครับ ต่อไปครับเป็นการทดสอบวงจรนะครับ นี้ผมได้ต่อเสร็จแล้วนะครับ เมื่อกี้แล้วก็เปิดสวิตช์นะครับ ต่อไปครับเป็นการทดสอบตามตารางความเป็นจริงนะครับ นี่ครับสังเกตที่ วาย ศูนย์ ถึง วาย เจ็ด นะครับ วาย ศูนย์ นั้นเป็นศูนย์จะไม่ติดนะครับ นี่ครับ ตามไฟตรงนี้นะครับ วาย ศูนย์ คือช่องหมายเลขแปดนะครับ นี่ครับตรงนั้นจะติดหมดนะครับที่เป็นหนึ่ง ต่อไปครับ
วิชาอะไร
ช่องที่สองนะครับ
เรื่องข้อมูลเด้
วายศูนย์ เป็นหนึ่งวาย
ข้อยส่งเมื่อวาน
หนึ่ง จะเป็นศูนย์นะครับ นอกนั้นจะติดหมดนะครับ
ข้อยส่งวานในกลุ่ม
เดี๋ยวลองสับสวิตช์ดูครับ นี่นะครับ ติดตามตารางแล้วนะครับต่อไปนะครับ
มีในคลิปก็มีในนี่ก็มี
ช่องที่สามนะครับ วาย สอง จะดับและช่องอื่นจะติดหมดนะครับ ผมจะลองสับดูนะครับ นะครับ นี่คือ วาย สอง ครับ หมายเลขสอง ไปช่องที่สี่ครับ วาย สาม จะดับ นอกนั้นจะติดหมดนะครับ แล้วก็จะสับดูนะครับ นี่ครับ วาย หนึ่ง คือหมายเลขหนึ่งนะครับ ต่อไปช่องที่ห้านะครับ วาย สี่ จะติดนะครับ คือขอโทษนะครับ วาย สี่ จะดับนะครับ นอกนั้นจะติดหมดครับ นี่ครับ ต่อไปครับเป็นช่องที่หกนะครับ ไล่จากนี้ วาย ศูนย์ มาครับ วาย ห้า จะดับนะครับ นี่ครับ นี่คือ วาย ห้า ครับ ไฟหมายเลขสี่นะครับ ต่อไปครับหมายเลขเจ็ดหรือช่องที่เจ็ดของเรานะครับ
หน้าที่หานั่นถ่ายข้อยเขียนแบบ
วาย หก จะดับนะครับ แล้วผมก็จะลองสับสวิตช์ดูเลยครับ
แต่ว่าเขียนแบบข้อยดีกว่าเดะ
วายหกนะครับ ตรงกับหมายเลขสองครับ ต่อไปครับเป็นช่องสุดท้ายของเรานะครับ ไล่จาก วาย ศูนย์ ถึงวายเจ็ด
เลาให้ถ่ายแบบแปดบิต
วาย เจ็ด จะดับแค่หลอดเดียวนะครับนอกนั้นจะติดหมดนะครับ
แต่บ่ให้ถ่ายแบบสี่เลาบอก
ผมจะลองสับสวิตช์ดูนะครับ
เลาเลาไล่ฆ่าข้อยเดะ
นี่นะครับ
ผู้ใดนั่น บ่หวยบ่นี่
การทดสอบของเราก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ถูกต้องตามตารางความเป็นจริงนะครับ
มันคือหลายแท้มันคือเปิดกลับไปกลับมา มีแบบสี่บิตแล้วก็แปดบิต
ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการต่อวงจรในวันนี้ครับ ผมภูรีนัฐ ปลัดศรีช่วยและทีมงานแล้วก็อาจารย์วิศาสตร์นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ